ลักษณะเนื้อคู่ของคนเกิดปีเถาะ ปีนักษัตรกระต่าย มักเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนโยนใจดีและเข้าใจผู้อื่นได้ดีเพราะคนปีเถาะเป็นคนรักสงบไม่ชอบความขัดแย้งและต้องการความมั่นคงในชีวิตคู่ ดังนั้นเนื้อคู่ที่เหมาะสมจึงควรมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เข้าใจและให้เกียรติกัน คนปีเถาะเป็นคนอ่อนไหวและละเอียดอ่อน จึงต้องการคู่ที่เข้าใจความรู้สึกของพวกเขา ไม่กดดันหรือบังคับให้เปลี่ยนแปลง สอง มีความอบอุ่นและมั่นคง คนปีเถาะต้องการคนที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงในความสัมพันธ์ ไม่ชอบความรักที่ผันผวนหรือเต็มไปด้วยดราม่า สาม มีอารมณ์ขันและมองโลกในแง่ดี เนื้อคู่ที่ดีควรมีอารมณ์ขันและสามารถทำให้คนปีเถาะยิ้มได้ เพราะพวกเขาเป็นคนรักความสุขและไม่ชอบบรรยากาศที่ตึงเครียด สี่ มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน ถึงแม้คนปีเถาะจะรักความเรียบง่าย แต่พวกเขาก็ต้องการคู่ที่มีความมั่นคงและวางแผนอนาคตร่วมกัน ห้า มีความโรแมนติกในระดับที่พอดี คนปีเถาะชอบความโรแมนติกแต่ไม่ใช่แบบหวือหวาเกินไป คู่ที่สามารถแสดงความรักอย่างสม่ำเสมอแต่ไม่มากเกินไปจะทำให้พวกเขาสบายใจที่สุด ปีนักษัตรที่เป็นคู่แท้ของคนปีเถาะ ปีจอ สุนัข เป็นคู่ที่เข้าใจกันดีมีความซื่อสัตย์และมั่นคง ปีกุล หมู มีความอ่อนโยนและใจดีช่วยเติมเต็มซึ่งกันและกัน ปีมะแม่ แพะ มีความอ่อนโยนและชอบความสงบเหมือนกัน ปีนักษัตรที่อาจต้องปรับตัวมากหน่อย ปีระกา ไก่ อาจมีความเห็นต่างกันบ่อยเพราะสไตล์การใช้ชีวิตต่างกัน ปีชวด หนู คนปีชวดมีความกระตือรือร้นสูงอาจทำให้คนปีเถาะรู้สึกกดดัน แต่สุดท้ายแล้วความรักที่ดีขึ้นอยู่กับการเข้าใจและปรับตัวเข้าหากันมากกว่าดวงชะตา เพียงแค่เลือกคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจและเป็นตัวของตัวเองได้ดีที่สุดก็เพียงพอแล้ว